เอาขาของเธอมาพาดบนไหล่ของผมสิแล้วผมจะพาเธอไปในที่ที่เธอไม่เคยไปมาก่อน ที่รักเสียงครางของเธอช่างไพเราะเสียงของเธอตอนร้องครางออกมา มันทำผมแทบบ้าเลย ที่รักผมหยุดมันไม่ได้เลยค่ำคืนนี้ของเรายังอีกอย่างไกลที่รักผมจะทำให้เธอหนีและจากผมไปไหนไม่ได้ด้วยจังหวะเอวและแทงมหัศจรรย์ของผมเธอคงชอบมากเลยสินะเธอจับผมขย่มเหมือนเครื่องเจาะถนนเลยโคตรจะเสียวเลยครับที่รักค่ำคืนนี้ของเรายังอีกยาวไกลเรามาเต้นกันให้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับที่รัก
ติดต่อมานะที่รัก
โทรหาผมตอนกลางคืนเธอเป็นผู้หญิงที่แตกต่างผมจำมันได้เธอดีกับผมมากผมอยากจะเจอเธอต่อไปเหลือเกินโอ้ใช่ใช่ใช่เธอเด็ดมากเลยที่รัก นั่นเป็นเหตุผลที่เธอชอบบทเพลงของผมตอนกำลังระบำที่รักอยากให้ผมหยุดจริงๆหรอกครับน้ำของเธอมันไหลอย่างขนาดนี้อาการออกว่าอยากโดนขนาดนี้ เล่นบททั้งข้าไม่ดีกว่าหรอกครับ
น่ารักจังนะแบบนั้นแหละที่รัก ชอบจังเลยนะคนที่มีตาสวยๆปากสวยๆแบบเธอชอบที่จะมองตาก็ค่อยๆจูบปากแค่คิดว่าได้ทำแบบนั้นมันก็รู้สึกดีเป็นบ้าแล้ว
แล้วยิ่งเธอเต้นตอนที่เรามองตากันแล้วเต้น รักปั๊มละเลงเพลงรักของเราให้สุดมันสูง ที่รักผมจะทำให้เธอหนีและจะผมไปไหนไม่ได้ด้วยจังหวะเอวและแทงมหัศจรรย์ของผม เธอคงชอบมันมากเลยสินะเธอจับผมขยมเหมือนเครื่องจอดถนนเลยโคตรจะเสียวเลยครับที่รักค่ำคืนนี้ของเรายังอีกยาวไกลเรามาเต้นกันให้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับที่รัก
ผมจะกระแทกเธอให้เหมือนคาตาแต่ผมพนันได้เลยว่าเธอต้องชอบมันและเธอรู้สึกในตอนนี้ที่รักเธอเลือกเต้นรำกับปีศาจและเธอก็โชคดีเชื่อผมสิคงจะฟินตั้งแต่เครื่องตักละละผมไม่อยากรออีกแล้วทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวและเสียวมากกว่านี้เสียที่รักผมชอบให้เธอเรียกชื่อผมตอนผมกระแทกเธอแบบไม่ยั้งและผมก็ชอบที่กระซิบชื่อเธอข้างๆหูเธอเหมือนกันและผมก็ชอบเลยตอนเสียงน้ำของเธอมันก็ชอบตามจังหวะมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอยู่บนสวรรค์เลยชอบท่าขยับของเธอนะก็จะเซ็กซี่มองเธอจากตรงนี้ตอนที่เธอกำลังอยู่บนตัวผมและขี้ผมมันปิดไปเธอดูสวยและสง่างามมากเลย
ที่รักผมจะทำให้เธอหนีและจะผมไปไหนไม่ได้ด้วยจังหวะเอวและใจมหัศจรรย์ของผม เธอคงชอบมันมากเลยสินะเธอจับผมขยมเหมือนเครื่องจอดถนนเลยโคตรจะเสียวเลยครับที่รักค่ำคืนนี้ของเรายังอีกยาวไกลเรามาเต้นกันให้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับที่รัก